ยังไม่เคยเห็นเลย
กาแล้ว
ไปมีตอนไหนเนี่ย
ไปมีตอนออกมาจากเมืองไม่ต้อง
โดนไล่มาไปเจอรักไปพบรักเลยโอ้โห
ใช่
เออ
มันเขินมันเขิน
เขินดิ
แล้วเตะอะไร
มันเขินมันทำไงไม่ถูกแล้วเขินเขินจัด
ระวัง
ฟรีว่ะ
ใจไกล
ดีใจอ่ะ
เพื่อนจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ทีเนี้ยกูจะบอกมึงว่า มึงจะเป็นเอามากนะเนี่ยนะ
เอาไป
คุยกับลูกแล้วนะเริ่มคุยกับลูกแล้ว
เอาคนมีความรักมันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่ากูไม่ว่ามึงหรอกเพื่อนคนมันมีความรักนะคนแล้วก็แต่ตอนเนี้ยมันต้องการเพื่อนว่ะ
สนธยาดีใจกับมึง ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากูรู้สึกโดดเดี่ยวกูรู้สึกว่า
เฮ้ยจะโดดเดี่ยวได้ไงก็นี่ไงเราก็มีเพื่อนน่ะไอ้ยืดไอ้ยอดสนธยาแล้วก็องค์ราชบุตรสายัน
มันโดนตัดขาไปข้างหนึ่ง
ก็อยู่ครบเนี่ย
กูรู้แล้วความรู้สึกกูภายในห้องหัวใจ
อะไรทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ
มันเหมือนขาดเพื่อน
ไม่ขาดก็เพื่อนเราไงเราโตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกัน สนธยาไอ้ยืดไอ้ยอดแล้วก็องค์ราชบุตรสายัน
มึงเชื่อไหมเมื่อก่อนเนี้ยนะ กูรักเขามากเลยนะแต่ว่าตอนนี้กูจะไม่เรียกเขาราชบุตรแล้วกูจะเรียกเขาว่าไอ้ยัน
อะไรเหรอยอดจะไปเรียกราชบุตรเขาแบบนั้นได้ยังไงเดี๋ยวคนผ่านมาได้ยินมันไม่ดี
ไอ้ยอด
ให้ได้ยินไปเลยให้กูรู้ว่ากูไม่พอใจ
เอ้า จะไม่พอใจเรื่องอะไรล่ะ
กูไม่ชอบมันน่ะ
เฮ้ย พูดเบาๆจะไม่
แม่ง
ยอด
ชอบทำไมล่ะองค์ราชบุตรเขาทำอะไรไม่ดีอ่ะ
เกิดเป็นคนมองคนไม่เป็นคนนะแม่มันน่าโมโหไหม
นะ
มีทานเราอยู่นี่
นิสัยที่เสีย หลวงพ่อนี่ธรรมะนี่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในสมอง คนเราเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ทำไม
ไอ้ยันเนี่ยพาเราเข้าไปในเมืองไปให้แม่เขาด่ามึงรู้ไหมเนี่ย
โอ้โห เรียยันด้วย
อ๋อนึกว่าเรื่องอะไรที่แท้เรื่องนี้นี่เองนี่ไอ้ยอดแกเชื่อไหมถ้าเป็นฉันนะฉันว่า องค์ราชบุตรสายันจะไม่รู้เรื่องหรอก
รู้ คนอย่างเงี้ยรู้ 100% ไม่งั้นแม่เขาจะมาด่ากล้าด่าแล้วได้ยังไงล่ะโธ่
คือ
แม่
แม่เขาผู้ใหญ่เขาก็คิดแทนลูกชายให้นั้น
ผู้ใหญ่ก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้ผู้ใหญ่ที่ไหนเนี่ยเขาเรียกผู้ใหญ่ไม่มีการศึกษา
เขาก็เลยจัด เฮ้ย อย่าไปว่าเขาไม่ดีหรอก
เนี่ยอยู่ๆก็จะเนี่ยข้าวจะเข้าปากอยู่แล้วเอาข้าวไปให้หมากินก่อนกินอย่างที่ไหนนะด่าโอ้โหเด็กวัดเด็กวาอย่างงู้นอย่างนี้โถเนี่ยคนนี้เขาเรียกคนตอแหล
ผ่านไป โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยอด
เบาๆพูดดังไปเดี๋ยวคนได้ยิน
ไอ้เว
จะได้ยินไปเลย
ว่าแม่เรา
มันไม่ดีไอ้ยอด
กูคนจริงอยู่แล้ว
พอแล้วพอ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ลืมไป บือไปบือไป
บือไปได้ยังไงล่ะไม่ได้ บือไม่ได้ดิมันอยู่ในใจกูแล้ว
ยาก
อย่าไป
ฝังอยู่ในซิลิบัมกูแล้วความคิดของกูเนี่ยมันเอาออกมาไม่ได้ แต่ความคิดของกูจะจดจำเอาไว้ว่าคนแบบนี้อย่าคบหามันเป็นอะไร ทำไม นี่แล้ว
หายโกรธแล้วนะ
ไม่หายเจอหน้า
มันไม่มีอะไรหรอกคือพูดเล่นๆเฉยๆที่พูดมาเมื่อครู่เนี้ย
เล่นทีเพื่อนเล่น
พูดเล่นเฉยๆไม่ได้จริงจังอะไรใช่ไหม
เล่นที่เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวกูเล่นหน้าแม่งไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอหน้าแม่งจะตบให้น้ำไหลหู
นี่ เอ้ย
อาวัน
ตบ <laughs> ตบไม่ยืด
ตบไอ้ยันน่ะ
ชัดเลย
คนอย่างนี้นะหวัดดี เราอยู่ด้วยกันมานานเพื่อนเรารู้จิตใจกันเป็นยังไงกูรู้ว่ามึงชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ใจเย็นๆนะไม่มีอะไรหรอก ตังล่วงแล้ว
แต่ว่าคนอย่างนี้นะหวัดดีเขารู้ว่ากูเนี่ย
ใครหวัดดี
เป็นคนรักพวกรักฝูงแล้วเราก็อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยกินนอนด้วยกันเดินบิณฑบาตด้วยกันเราอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องแทบจะไม่ใช่เพื่อนกันแล้วด้วยซ้ำมึงคิดดู
หันไปฟัง
ทำไมล่ะ
เอานะเพื่อน
หันไปคุยกับมัน
ไม่นั่งข้างบนล่ะ
หลวงพ่อเนี่ยเสี่ยมสอนอย่าลืมกันนะมี
มันบ่นแล้วไม่ฟังอะไรเลยไป
จะฟังใคร
อะไรคอยช่วยเหลือกันคนเราอ่ะมึงจะมาอยู่แล้วอยู่ๆมึงจะมาให้แม่มึงมาด่าเฮ้ยมันไม่ถูกไม่ควรหวัดดี เนี่ยแล้วหลังกูเนี่ยรักๆอยู่เนี่ยให้กูเกลียดได้เนี่ยถือว่ายอดคนคนจะว่าต่อไปนี้กูไม่ขอคบหา
ไอ้ยอด ไอ้ยอด ไอ้ยอด
กูจะจับ
เฮ้ย
อะไร
แหกตูนแล้วเอาพริกป่นราดแม่งเลยนะก่อน
ไอ้ยอด
ด้วยความแค้นของกูเนี่ย
นี่
แสบมาก
ฮะ
ระวัง
15 51
ว้าวเว้ย
ถ้าผ่านวัดฝากซื้อด้วยแล้วกัน แม่งเฮ้ยคนเราเว้ย อีหัวจิตหัวใจเนี่ยถึงจะไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนมึงอะ
นะบอกใช่ไหม ไม่ไปคุยกับมันนะ
เพราะว่ามึงก็ไม่ควรจะเอาพ่อแม่มาด่ากู
มึงจะเตือนอีก
ใครด่าใครจะตบใคร
ไอ้ยันไงไอ้ตบยันไง
ยันไหน
เนี่ยมึงคอยดูนะกูเนี่ยสมมติว่ากูใส่รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งนะ
ทำไม
กูเดินกลับบ้านเนี่ยกูเดินลุยน้ำกลับบ้านเนี่ยรองเท้ากูเปียกเนี่ยกูเจอหน้าไอ้ยันเนี่ยก็เตะแม่งจนกว่ารองเท้าผ้าใบกูจะแห้ง ความโกรธของกู แต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง มึงก็ต้องยกมาคุยกันบ้างนะพูดแต่เรื่องไม่ดีเนี่ยมึงเครียดตายกูบอกเลย
ใคร หมายถึงใครเนี่ย
บอก
พูดถึงใครเนี่ย
วงราชบุตรสายัน
อ้าว ไม่บอกไม่พูดชื่อไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่ะกูเรา
ตอนแรกเห็นว่าจะเตะเห็นว่าจะอะไรอยู่
จะเตะฟุตบอลกัน
โอ้
แล้วใครดี
เจอ ฮะ
ใครดี
องค์ราชบุตรสานี่ใครดีกว่าองค์ราชบุตรสายันกูถามจริง
นี่
คบไม่ได้นะ
ใจเย็นๆเฮ้ย
อ้าว พระองค์ท่าน
โอ้ยไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
โอ้ยหล่นลานโอ้ยหล่นลาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระตือรือร้นกระตือรือร้น
ไม่เป็นไรทำตัวตามสบาย
โอ้ยตัวละหน
เอ้ย ทำเถอะไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก
ปลอมมาก
โอ้โหเพื่อน ดีใจเหรอที่เรามาเนี่ย
ดีใจอ่ะ
โอ้โหแล้วก็ดีใจที่เจอเพื่อนทั้งสามคน
พาไปหาน้องชายนี่
ไม่เจอหน้าแล้วเหมือนขาดอะไรไปอย่าง
<laughs> ไม่ขาดไม่ขาดเพราะวันนี้มีอยู่ครบแล้วแต่เมื่อกี้เห็นนั่งด่าใครจะตบไอ้ยันไหนอะ
จ้า ตบอะไรใจจีโอเล่กัน
เล่
ใช่จะ
เหรอ
มาส่ง
อ่ะเมื่อกี้กูยังพูดเลยว่าอะไรจะแหกตูดเอาพริกป่นโรย
แล้วอะไร โอ้โห
อ้าว แหกตูดไก่อะพี่ปนเลย
ทำไมจะอบมันเหรอ
ตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนเหรอ นี่น่าคบจริงๆเลยเอาเป็นว่าไม่ถือมายืนฟังนานแล้ว
ฮะ
ยืนฟังอยู่นานแล้ว
ถ้างั้นก็ต้องรู้ว่าเราจะส่งทีมฟุตบอลกัน
<laughs> ไม่
แข่งกับหมอนทองปีหน้า
เออ
ชื่ออะไร
ฮะ อะไรนะ
แข่งกับหมอนทอง
อ่าฮะ
มีชื่อทีมเนี่ย
หมอนอิง
ไม่ต้องหมอนเอาไปอย่างอื่นผ้าห่มอะไรก็เอาไป
เดี๋ยวไปเตะได้ไปเตะได้แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ปัญหาใจก่อน
มีเรื่องอะไรมาพระเจ้าค่ะ
ก็มีเรื่องไม่สบายใจก็กลัวเพื่อนจะโกรธเราหรือเปล่าที่ถูกเสด็จแม่ไล่มาแบบนั้นน่ะ
ไม่เลยพะยะค่ะราชบุตร
โวยพระองค์ท่าน
โกรธไหม
กระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดเนี่ย
อย่าเอาเรื่องนี้มาพูดไม่เอา
กระหม่อมฉันก็ เตรียมใจไว้แล้วเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยพะยะค่ะ
ไม่ต้องเอาเก็บมาใส่ใจเลยเจ้าค่ะลืมมันไปเลย
ไม่โกรธเลยเหรอ
กระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดของฉันรู้ตัวดีพระเจ้าค่ะ
แต่เราต้องขอโทษเราไหว้นะเพื่อนยอดสนธยายืดเราขอนะ
อย่าไหว้พระองค์ท่าน
เราขอ เรา
ไม่ได้อย่า
รับไหว้เราเถอะเราเอาผิดจริงๆยอด เรา ยอด
โอ้โห
ไอ้ยอด ยอดพอแล้วเดี๋ยวล่วงข้างล่างแล้วยอดพอลูกเอ้ยโอ้โหฟิตเหลือเกินวันนี้ เกกาไปไหนเนี่ยมานี่มานี่
กินหนุมานเข้าไปเนี่ย
ขอโทษนะไม่โกรธใช่ไหมไม่โกรธนะ
กระหม่อมฉันไม่โกรธพะยะค่ะว่าแต่ราชบุตรมาวันนี้เนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
เรื่องไหนที่ไม่ดีตัดทิ้งไป ยังไงเราก็เป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีถูกไหมสี่คนเราตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
ใช่ ต้อง ยังไม่ขาด
เอาละวันนี้มีข่าวดีจะบอก
พะยะค่ะข่าวดีอะไรเหรอ
เพื่อนทั้งสามคนได้เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
เฮ้ย
ได้เป็นทหาร
ถูกต้อง
ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอพะยะค่ะกระหม่อมฉันยังไม่ได้ไปสมัครเลยองค์ราชบุตร
ไม่ต้องเสียเวลาสมัครตั้งแต่วันนี้เรารับมาเองในสังกัดเราสายัน
จริงเหรอพะยะค่ะ
จริง
ไอ้ยืดได้เป็นทหารแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วมีงานชิ้นแรกให้ทำ
พะยะค่ะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำศึกกับไอ้พวกแสนหวี
ทำศึกเหรอพะยะค่ะ
ไปเตรียมตัว
ดี ดีเลยพะยะค่ะกระหม่อมฉันรับรองได้ว่าศึกครั้งนี้ผู้ชาแสนหวีมันต้องราบไปหน้ากองแน่พะยะค่ะ
ดีมาก
ด้วยฝีมือของกระหม่อมฉันสนธยาและถ้าหากว่าศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันได้รับชัยชนะกลับมา รางวัลที่กระหม่อมฉันจะได้รับก็คือยศถาบรรดาศักดิ์และก็ทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมพะยะค่ะราชบุตร
ถูกต้องแล้วเพื่อน
โอ้โห พอดีเลยพะยะค่ะ
พอดีเลย
กระหม่อมฉันนี่กำลังตั้งใจไว้พอดีเลยว่ากระหม่อมฉันจะต้องเป็นแม่ทัพให้ได้และก็จะต้องรวบรวมเงินไว้สักก้อนหนึ่งเพราะว่าจะไปสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานพะยะค่ะราชบุตร
เอ้า
มีแฟนแล้ว
ดวงใจ
ไปสู่ของผู้หญิงที่ไหนแล้วไม่เคยเห็นเลย
กาแล้ว
ไปมีตอนไหนเนี่ย
ไปมีตอนออกมาจากเมืองพระเจ้า
โดนไล่มาไปเจอรักไปพบรักเลย
ใช
โอ้โห
่ มันเขินมันเขิน
เขินดิ
มันเขิน
ได้แต่งกันเลย
มันทำไงไม่ถูกแล้วเขินเขินจัดเขิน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 
ระวัง
ยอดเลยนะเพื่อน ดีใจ
ไอ้นั่นเก่งน่าดูเลย
ดีใจไหม
ดีใจมากเพื่อน
ที่ได้แต่งกับดวงใจแล้ว
แหมเป็นสำออยไม่เจ็บหรอก
ก็บอกจะดีใจไหมค่ะที่จะได้
รู้แล้วไม่ดีใจนี่แสดงว่ารักกันมากเลยสิ
ก็
นี่
รักกันมากเลยนะพี่
สนธยา มันประจวบเหมาะอะไรตรงกันขนาดนี้เพื่อนมีคนรักแล้วเราก็มีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
นี่ไม่เคยยอมใครจริงๆ <laughs> นี่
แล้ว
มีคู่มั่นแล้ว
เราจะไปทำศึกกันก่อนเหรอพี่ค่ะ
ไปทำศึกก่อนนี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนทำศึกชนะกลับมานะฟังให้ดี
ฟังเขา
นอกจากยศนอกจากตำแหน่งแล้วเรามาแต่งงานพร้อมกันแต่งในเมืองหลวงแต่งฟรีด้วย
เฮ้ยแต่งฟรีเลยเหรอเนี่ยคะ
จัดงานให้เลย
เฮ้ย
เจ้าบ่าวหลวง
<laughs>
<laughs> แต่งฟรีว่ะ
ใจไกล
ดีใจอ่ะ
เออ เออ
ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจดีใจ
เดินมานี่ทำไมอ่ะ
ปวด โอ้ยเพื่อน
ได้แต่งงานกับดวงใจแล้วอ่ะ
เออยินดีด้วย
แต่งฟรีแต่งฟรี
เออไปไปไป
ใจเย็นๆสะเทือนไม่ได้
ก่อน
แต่พระกุมารของราชบุตรเป็นลูกเต้าเหล่าใครมีชื่อว่าอะไรเหรอไม่ยังอ่ะ
แม่ โอ้ย เพื่อนต้องรู้จักแน่ๆเพราะว่าเขาเป็นลูกคนใหญ่คนโตในเมืองหลวง
เจ้าค่ะ
และความสวยนี่ไม่เป็นสองรองใครอยากรู้จะบอกให้คู่มั่นเราสายันชื่อว่าดวงใจลูกพญาเหี้ยมหาศึก รีบตามมานะ จะไปรอหน้าประตูเมือง
พบไม่ได้
เล่นเอาสนธยาไปไม่เป็นเลยครับถึงกับ
มึงไม่พูดตอนที่เขาอยู่เหรอ
เจอกันคราวหน้าโดนกูแน่ ศึกแสนหวีนะมาชวนถ้าสองหวีสามหวีไม่มาหรอก
พอรู้ตัว ว่า คู่จะ ต้องหมด มานั้น แรงตก หวัง นอนแอบ ได้ แนบอก จะมา ตก เป็นอื่น เมื่อดวงใจ บอกรัก พี่คึกคัก เข้มแข็ง น้ำตาพี่เอ่อ จนล้น แอ่ง ต้องหมดแรง สะอื้น จงไปดีเถิดดวงใจ
ทำใจไว้เพื่อน
ส่วน พี่มันไร วาสนา ขอเชิญเจ้าเข้า วิวา พี่จะไม่ฝ่า ไม่ฝืน สำหรับพี่ กับสายัน เลิกรักกัน คงไม่ได้ เมื่อเพื่อน ต้องการดวงใจ พี่ต้องให้ หยิบยื่น พี่ขอไปตาย ในทัก แล้วจะ ไม่กลับคืนมา
ใจเย็นก่อนไหมมึง
ที่ขอไปตาย ดาบหน้า หากใครจะฆ่า ไม่คืน ขอ มอบดวงใจ ให้สา ยัน เป็นของขวัญ ยังยืน ดวงใจ
สร้างความเสียใจกับเจ้าหญิงสนธยาเมื่อรู้ความจริง คนรักจะแต่งงานกับราชบุตร
ทำเสร็จก่อนเถอะไป
โชคดีนะดวงใจ ไอ้อยู่ในยอด
ว่า
แกคอยดูนะ ไปทำศึกครั้งนี้ กูจะให้ชาวแสนหวี ฆ่ากูให้ตายอยู่กลางสนามรบเลย
นี่ถ้าเกิดว่าจะไปตายไปก่อนเลยนะกูคอยไป1,200แล้วกัน บ้าให้มึงจะไปตายมึงจะไปทำไมล่ะ
กูไปได้ กูไปคนเดียวได้
มึงจะไปไหน
กูอยากตาย
ไอ้สนธยา
เอาแล้ว